รหัส หก แปด สาม หกทองสวรรค์พ่อเฒ่า การเดินทาง การแสวงบุญ การช่วยเหลืออุปการะโรคศีรษะและปอด ราศีตก แปด ธาตุดินภูเขา ชายเล็ก การศึกษา การหาความรู้ ราศีตก ก็ไปกันได้ดีเลย เจ้าชะตากับครอบครัว แต่ตัวสุดท้ายอยู่ท่ามกลางไม้สายฟ้า ราศีออก ชายใหญ่ โรคที่เป็นก็เท้าและตับ แปดนั้นกระดูกสันหลังและมือ เพราะนั้นก็สับสนกับชีวิต อยู่ท่ามกลางนักสู้นักบู๊ ทหารตำรวจ หาเช้ากินค่ำ ตัวเองก็ไม่ไปไหน ชอบเรียน ชอบศึกษา รอบตัวก็เย้ยวเย้ยวเย้ยว เอะอะโวยวาย ก็เลยต้องเพิ่ม เพิ่มชื่อเสียงจะได้สู้กับคนอื่นได้ ไม่ใช่มีความรู้ทั่วหัวตัวไม่รอด ครอบครัวน่ะดี ครอบครัวคอยให้การช่วยเหลือตลอด ส่งเสริม แต่ว่าสังคมรอบตัวทำลาย ทำให้สูญสิ้น ทำให้มีปัญหา แล้วชายล้วนเลยในดวง หกพ่อเฒ่า แปดชายเล็ก สามชายใหญ่ ไม่ก่อเกิดอะไรในชีวิต ทำอะไรก็ไม่ออกดอกออกผล ก็เสริมธาตุไฟ ธาตุไฟเป็นเพศหญิง สามเหลี่ยมสีแดง พลังอำนาจบารมีก็จะช่วยทำให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหว มีพลัง มีอำนาจ มีบารมี สูดลมหายใจลึกๆ ให้ท้องป่อง กั้นไว้สักพัก นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เป่าออกทางปากยาวๆ สูดเข้าเป่าออกนั่งสมาธิ ชุดหนึ่งมีเก้าครั้ง ทำได้เสมอ ในยามเครียด ในยามวิตกกังวล ในยามป่วยไม่สบาย ก็จะช่วยให้ดีขึ้น แล้วก็ดื่มน้ำตาม เพราะขาดธาตุน้ำ ไม่มีธุรกิจ ดื่มน้ำเราก็จะอุ่นอ่อนผ่อนตามคนอื่น ไม่แข็งกระด้าง นะคะ นี่เราเหมือน หินตั้งไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น คนอื่นก็มาปีนมาป่าย เอาเปรียบ เราก็ ถูกแทรกแซงชีวิต ไม่สงบ เพิ่มธาตุน้ำ ก็จะช่วยให้ ได้ประโยชน์ จากผู้คน รอบข้าง ตื่นมาก็ ดื่มน้ำที่วางไว้ข้างตัว กดได้เลย อุณหภูมิในน้ำ กับในตัวจะได้เท่ากัน ดื่มให้มากที่สุดแล้วก็ไปขับถ่าย จะสูดลมหายใจก่อนหรือหลังก็ได้ คือสูดลมหายใจได้ทำได้ตลอดเวลา แล้วน้ำก็จิบได้ตลอดเวลา ไม่ไม่ดื่มน้ำก็แห้งตาย เหนื่อยตาย น้ำจะช่วยให้เราชุ่มชื้น สมองไม่ฝ่อ ร่างกายก็ จะดีขึ้น การปวดเมื่อยก็จะหมดไป ความรู้ที่มีก็จะเกิดประโยชน์ เอาไป สร้างมูลค่าเพิ่มได้ เสริมเถอะค่ะไม่ได้ยากเลย ง่ายๆ แต่ชีวิตดีขึ้นเยอะ ชีวิตจะดีขึ้น เราทำโดยไม่ต้องให้ใครรู้ เราทำของเราเงียบๆ ไม่ต้องไปชวนคนอื่นทำ เรื่องของเรากับเรื่องของเขามันคนละจมูก เราก็หายใจเข้าตัวเรา จมูกเรา จมูกเขาเขาก็หายใจเข้าปอดเขา ปอดเราก็ไม่ค่อยจะดี เพราะอาหาร ก็ไม่ค่อยแข็งแรง ปวดเมื่อย เมื่อยมือเมื่อยหลัง เมื่อยเท้า เป็นสารพัดอะ ก็เอาน้ำกับไฟช่วย อยู่ที่ไหน ก็ดื่มน้ำได้ สูดลมหายใจได้ ไม่เอิกเกริก ทำแล้วคุ้มค่า คุ้มกับการลงทุน อย่าให้ชีวิตมันสูญเปล่า เกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ช่วยตัวเองค่ะ เสริมให้ตัวเองดี ไม่เข้าใจถามมานะคะ ยินดีที่จะตอบให้ คุยกัน เพื่อที่ จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่สับสนอย่างทุกวันนี้ ทุกวันนี้สับสน มองไม่เห็นแสง มองไม่เห็นทาง ไม่รู้จะไปซ้ายไปขวา งงกับตัวเอง เหมือนภูเขาที่ยืนอยู่โดเดนะคะ ไปไหนไม่รอด ก็ต้องเอาน้ำกับไฟช่วย ไม่ยากค่ะ ชีวิตอยู่ได้ โดยตัวเอง ไม่ต้องคิดพึ่งผู้อื่น นี่เกาะพ่อแม่แจเลย คอยปฏิบัติท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย เสียเปรียบ ชีวิตเสียเปรียบค่ะ เสียเปรียบทุกคน ความรู้ของเราช่วยเขาได้ แต่เขาช่วยอะไรเราไม่ได้เลย แต่ถ้าเราเพิ่มน้ำเพิ่มไฟ ให้กับตัวเอง เราก็จะนำหน้าเขา ไม่สูญเปล่าสิ่งที่เราทำ ทำนะคะ จะได้ดีขึ้น